แฟนมิว-กลัฟยังคิดถึงแน่นทวิต #มิวกลัฟ My Happiness ติดเทรนด์ สดใสไปด้วยกันมิวศุภศิษฏ์และกลัฟคณาวุฒิกอดหัวใจแฟนคลับไปได้ท่วมท้นเสมอ แม้ว่าทั้งคู่จะแยกย้ายกันไปทำงานของตัวเองตามความชอบ แต่ทุกวันพฤหัสแฟนๆจะมาส่งความรักและความปรารถนาดีให้ตลอด วันนี้มาใน #มิวกลัฟ My Happiness แน่นทวิตเตอร์ซึ่งยังมีโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่มาให้ได้ชมกันในทวิตเตอร์ คนรักไม่เคยลดลงเลย และส่งกำลังใจให้มิวและกลัฟมาแน่นตลอด และแน่นอนว่ายังคงรักกันตลอดไปแฮชแท็กของทั้งคู่มาทุกวันพฤหัสที่แฟนๆจะส่งกำลังใจให้จนติดเทรนด์ #มิวกลัฟ My Happiness เป็นแฮชแท็กความรักที่แฟนๆมอบให้ และยังคงรอคอยทั้งมิวและกลัฟจะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันด้วยอีกครั้ง ด้วยความรักและ support ในทุกๆด้าน เรียกว่าแฮชแท็กนี้อมยิ้มทั้งด้อมทั้งมิว-กลัฟไปเลยทีเดียว